เราไปดูที่เมนูถัดไปข้างบนนะคะทุกคน ข้างบนเนี้ยนะคะมันจะพูดถึงสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ ว่าจะใช้อะไรยังไงบ้างในในเบื้องต้นพื้นฐานนะคะ บางฟังก์ชันเนี่ยขั้นพื้นฐานอาจจะยังไม่ต้องใช้เช่นการ backtest อี เอ อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเดี๋ยวค่อยไปใช้ในขั้น advanced เอาเนอะเพราะว่าถ้าเทรดเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้อ่ะเรามาดูอันแรกกันก่อนตรงนี้นะคะ ซ้ายมือข้างบนที่เป็นรูปรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีหมวกสีเขียวๆ อันเนี้ยก็คือ new chart นะคะทุกคน new chart ก็คือหมายความว่าเราจะเปิดใช้คู่สกุลเงินใหม่ขึ้นมานะคะ สมมุติเราเราเลือกเป็น อี ยู อ่ะกด อี ยู ขึ้นมา เมื่อกี้เรากดทองใช่ไหมอ่ะตอนนี้เรากดกราฟใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ สังเกตดูว่าเขาจะมาขึ้นแท็บใหม่เลยขวามือแบบนี้ เมื่อกี้แท็บเก่าก็คือทองอันนี้ ที่เราเปลี่ยนสีไว้ ทีนี้พอเรากด new chart ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นเป็นแท็บใหม่ตรงนี้เลยนะคะ โอเคไหม เคยเปิดสกุลเงินไหนเอาไว้เยอะๆเนี่ย ก็คือจะมาอยู่แถบข้างล่างอันนี้หมดเลยนะคะ แถบข้างล่างแถบสกุลเงินเนาะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีไลฟ์นะคะ บัญชีไลฟ์จะมีทั้งหมดสามโฟลเดอร์ อย่างสังเกตตอนนี้ demo เนี่ยเขาจะมีให้บัญชีมีแค่โฟลเดอร์เดียวนะคะ ก็คือ Quinnix Demo แต่ว่าของจริงเนี่ยบัญชีไลฟ์กับบัญชีคลาสสิกเนี่ยน่าไม่แน่ใจบัญชีคลาสสิกมีกี่โฟลเดอร์ น่าจะสอง นะคะ ก็คือ ถ้าเกิดเป็นบัญชีไลฟ์ที่เป็นบัญชีโปรเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีโฟลเดอร์แยกเป็นสามอันหนึ่งก็คือ commodity ต่างๆนะคะ เช่นน้ำมันทองนะคะ แล้วก็รวมดัชนี Index เข้าไปด้วยเนี่ย เขาก็จะอยู่โฟลเดอร์หนึ่งแยกกัน คริปโตเคอเรนซีก็จะอยู่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ Forex ก็คืออยู่อีกโฟลเดอร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหา สกุลเงินไหนที่ต้องการเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็มาคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปอันที่สองตรงนี้นะคะคำว่า Profile นะคะ Profile เนี่ยคือเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่า Profile เนี่ยข้อดีของเขาคือเราสามารถเซฟสกุลเงินไว้เป็นเซตเซตเป็นชุดได้ สมมุติว่า เราจะใช้คู่สกุลเงินที่แบบอ่ะสมมุติเราเทรด อี ยู คู่เดียวก็จริง แต่ว่าเราอยากจะเปิดพร้อมกันแบบสี่ time frame ห้า นาที สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราสามารถเปิดพร้อมกันได้โดยการเซฟโปรไฟล์ตรงนี้ไว้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยใช้อะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปปิดในแถบตรงเนี้ย มันก็จะยังอยู่อยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นก็อันเนี้ยเลยโดยส่วนตัวนะ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ นะคะ ต่อไป เมนูที่สามนะคะ อันนี้ก็คือเมนู Market Watch นะคะ ใช้บ่อยใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครแถบนี้หายไปจะมากดปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดคีย์ลัดที่ Ctrl M ก็ได้นะคะ ใครอยากจดจดไว้ได้นะคะ Ctrl M ก็จะขึ้นตัว Market Watch ตรงนี้มานะคะ ก็คือให้ให้ดูว่า สกุลเงินไหนที่มีในโบรกเกอร์นี้บ้างนะคะ ถ้าใครโชว์แค่นี้แล้วอยากจะให้กดโชว์ทั้งหมดทุกคนจะกด show all ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ต้องการสกุลเงินไหนเนี่ยสกุลเงินแปลกๆ เราไม่ได้เทรดอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็กดปุ่ม delete เพื่อลบสกุลเงินนั้นไปก็ได้นะ ไม่จำเป็นนะ ไม่ดูก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ ถึงจะลบไปตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเขายังอยู่นะ ก็เราสามารถไปกด show all ใหม่เรียกดูใหม่ทั้งหมดก็ได้นะคะนี่ก็จะมีพวกดัชนีอ่ะสมมติไม่ได้เทรดใช่ไหมแล้วก็กดปุ่ม delete ไปได้เลย เขาก็จะหายไปนะคะ ถ้าทุกคนลองคลิกขวาดูนะ ก็จะเห็นพวก detail รายละเอียดต่างๆนะคะ จะ new order จะมา new ตรงนี้ก็ได้นะคะ chart window ก็จะดูกราฟตรงนี้ก็ได้นะคะ ติ๊ก chart อะไรไม่ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าสมมุติเป็น เป็นคนใหม่เนาะอาจจะมีดู specification นะคะ ก็คือดูรายละเอียดของสกุลเงินนั้นนะอ่ะสมมุติเข้าไปดูรายละเอียดของ อี ยู แบบหนึ่งหา อี ยู ก่อนโอเค อี ยู อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกขวาไปดู specification ตรงนี้จะบอกรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับคู่สกุลเงินที่เราเปิดเรียกดูขึ้นมา ยกตัวอย่างสมมุติเวลาเราจะมาดูว่าคู่เงินเนี้ยมีค่า swap เท่าไหร่ ก็คือค่าธรรมเนียมที่เราถือค้างข้ามคืนถูกไหมที่ทุกคนเรียน swap long swap short อะไรแบบนี้นะคะเนี่ยจะอยู่แถบตรงนี้เนี่ย swap long swap short ตรงนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยคู่ อี ยู swap long นะคะลบแปดก็คือถ้ากดหนึ่งหลอตแล้วถือข้ามหนึ่งคืนเราจะโดนชาร์จแปดเหรียญนั่นเองนะคะ swap short ก็อยู่ตรงนี้นะโดน three day swap ใน Wednesday นะคะวันพุธคืนวันพุธโดนสามเท่าอะไรแบบเนี้ยจะดูว่าค่ะเอ่อคู่ อี ยู มีทศนิยมกี่ตัวก็มาที่ Digest ตรงนี้เห็นไหมมีห้ามีทศนิยมห้าตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยอ่ะเราสามารถเข้ามาดูdetail ต่างๆนะคะของสกุลเงินที่เราต้องการได้ใน specification นะคะถ้าเราต้องการดูข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมอย่างค่า spread เนี่ยเราสามารถดูในตารางได้เลยอ่ะสมมติว่าปกติแล้วจะมีแค่ราคา bid กับราคา ask ใช่ไหมราคาซื้อราคาขายนะคะทีนี้สมมุติว่าเราอยากเข้าไปดูค่า spread เนี่ยเราก็คลิกขวาที่คู่สกุลเงินนั้นใช่ไหมแล้วก็จริงๆสกุลเงินไหนก็ได้เราก็พอคลิกคำว่า spread ปุ๊บเขาก็จะมีตารางค่า spread แบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ อันนี้คือค่า spread ที่อยู่ทางขวามือ อย่าง spread บี ที ซี เนี่ยสามห้าหนึ่งแปดนะคะ spread ทอง อุ้ยสิบแปดเองเหรอ น้อยมาก spread ต่ำๆนะทุกคน spread ทองเนี่ย รวมค่าคอมมิชชั่นเข้าไปอีกแปดใช่ไหม ก็จะประมาณยี่สิบกว่า นี่ถือว่าต่ำมากนะอืมนะคะ spread ถูกมาก spread น้ำมันนะคะเจ็ดอ่า ดับเบิลยู ที ไอ spread ห้าเองโห spread น้อยมากนะคะเนี่ยเราก็สามารถมาดูค่า spread ของแต่ละคู่สกุลเงินได้ ถ้าเราไม่ต้องการดูเราก็ติ๊กคำว่า spread ออกเท่านั้นเอง ดูราคาสูงสุดต่ำสุดได้ด้วยดูเวลาได้ด้วยนะคะ อยู่ในตารางนี้นะทุกคนจะโชว์หรือไม่โชว์ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้อาจจะเอาเอาค้างค่า spread ไว้ตรงนี้ละกันอาจจะได้ดูรู้ว่าอ่ะแต่ละคู่เงินนะคะ มีค่า spread จำนวนเท่าไหร่นะคะสำคัญต่อการเทรดของเรามากเลยอ่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ Market Watch นะคะ ดูตลาดโดยรวมนะคะ สีส้มกับสีฟ้าต่างกันยังไงครับ น่าจะเป็นเป็นที่เขาแบ่งเขาแบ่งโฟลเดอร์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็อาจจะเป็นคู่ major คู่อย่างบางอันนี้มันไม่แน่ใจว่าแล้วแต่โบรกเกอร์หรือเปล่านะอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะ อย่างบางบางโบรกเกอร์อาจจะมีสีฟ้าเนี่ยเป็นคู่ major เป็นสกุลเงินหลักนะคะ อย่างเป็นคู่อื่นๆ อาจจะเป็นคู่ minor นะคะ คู่ major กับ minor หมายความว่าสกุลหลักที่ที่เทรดมีเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี อะไรแบบนี้นะคะ กับคู่ minor ที่จะเป็นคู่อื่นอย่างเช่น ออส เจ แคทฟังอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นคู่ minor นะคะ หรือว่าสกุลเงินที่เป็น exotic ก็อาจจะเป็นอีกสีหนึ่งอาจจะเป็นสีส้ม exotic หมายความว่าเป็นสกุลเงินน้องใหม่นะคะ ที่เพิ่งเพิ่งเกิดขึ้น ไม่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งเข้ามาอยู่ในตลาด Forex ได้นานไม่เท่ากับคู่ที่เป็นคู่นิยมในการเทรดนะคะอ่ากับสกุลอื่นๆอาจจะเป็นอ่าพวกดัชนีเนี่ยอาจจะไม่มีสีใด ๆ แบบนี้นะคะ หรือคริปโตเคอเรนซีอาจจะเป็นสีเทาๆอีกสีหนึ่ง commodity เป็นอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเพราะว่าเขาแยกแยก product ไว้ให้เราอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์แหละนะโอเคนะคะ ต่อไปเมนูถัดมาที่ข้างบนนะคะ เมนูที่ สี่ คือ Data Window พอเราคลิกขึ้นไปจะมีคำว่า Data Window อยู่ตรงนี้นะคะ Control D นะคะ Control D ถ้าเกิดใครที่อยากใช้คีย์ลัดนะคะ Data Window มีประโยชน์มาก ๆ นะทุกคนสำหรับแบบใครที่เทรดแล้วอาอาจจะใช้เงื่อนไขต่างๆ ในการออกออเดอร์ด้วยตัวเลขของค่า indicator อะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราเอาเมาส์เนี่ยไปชี้ไว้ที่แท่งเทียนใดสักแท่งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีราคาขึ้นมาสมมติอ่ะเราเราชี้ที่แท่งนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บนะคะนี่แท่งแท่งล่าสุดสีเขียวนี่นะ ก็จะมีบอกมาว่าแท่งนั้นเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะคะ แล้วก็ราคาเปิดปิดสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่นะคะ มีvolume เท่าไหร่ อย่างสมมุติถ้าเราใส่ indicator ตรงเนี้ยก็จะมีค่าขึ้นมาด้วยว่าในแท่งนั้นที่เราไปชี้อยู่นั้นเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ในแท่งนั้นอะไรแบบนี้นะคะ Data Window ก็สำคัญนะ มีประโยชน์เหมือนกัน ซึ่งบางครั้งมันก็ใช้นะตอนที่เทรดระบบ แม็ก ดี ที่มันเคยเอาไปแชร์ใน private coaching in class ที่ The Street เนาะมันก็ใช้ Data Window นี้เหมือนกันในการดูค่าของ เอ็ม เอ ซี ดี ทีนี้ถัดมานะคะ ถัดมาเป็นเมนู Navigator นะคะ เมนูที่ ห้า นี้ Control N นะคะ Navigator คือหน้าต่างนี้ หน้าต่างนี้ค่ะทุกคน นี่ข้างล่างนี้ที่ไม่บอกไว้ตั้งแต่แรกเนาะ Navigator เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่สมมติอันนี้ข้อดีข้อที่หนึ่งนะคะ คือเราสามารถ save Account ที่เราล็อกอินเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น demo หรือว่าบัญชี Live นะ สมมุติเราจะสลับบัญชีการเทรดใช่ไหม เราล็อกอินครั้งแรกไว้ก่อน สมมุติเราใช้บัญชีเทรดทั้งหมด ห้า บัญชี อ่ะ สมมุตินะ เราก็ล็อกล็อกอินบัญชีที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไว้นะคะ แล้วตรงเนี้ยในบัญชีเขาจะขึ้นว่า Quinnix Demo หรือ Quinnix Live นะคะ ถ้าเราเคยล็อกอินบัญชี Live เขาจะขึ้น Quinnix Live มาให้ด้วยเนาะ แล้วก็สมมุติว่าเราจะต้องการเปลี่ยน สลับบัญชีเทรดแบบนี้สมมุติเราเทรดบัญชีนี้พอแล้วเราจะสลับไปเทรดอีกบัญชีหนึ่งเราก็แค่กด double click ขึ้นมานะคะเนี่ย double click แบบนี้ แล้วก็ใส่ไม่ต้องใส่อะไรเลยเขาจะ save ไว้ให้แล้วให้เวลาครั้ง login ครั้งแรกนะคะให้ทุกคนกด save account information ตรงนี้ไว้แล้วกดคำว่า login เสร็จแล้วปุ๊บพอเรากด double click ในบัญชีอีกบัญชีหนึ่งที่เราจะสลับไปเทรดเราก็แค่กด double click แล้วก็กดปุ่มโอเคหรือว่ากด enter ก็ได้มันก็จะสลับไปอีกบัญชีหนึ่งทันทีต่อไปนะคะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ indicator แล้วนะคะว่าเขาจะมี indicator อะไรเป็น indicator พื้นฐานที่อยู่ในโปรแกรมนี้อยู่แล้วซึ่งเราสามารถเรียกใช้ได้ทันทีเนาะสมมติว่าเราใช้ Bollinger Band อ่ะเราก็ลาก Bollinger Band เข้ามาวางตรงกลางเลยแล้วก็กดโอเคอ่า เราก็จะมี Bollinger Band ขึ้นมาแล้วอ่าลาก indicator เข้ามาใส่ได้เลยเนาะตรงนี้จะเป็น indicator ต่างๆที่ ใช้นะคะเป็นเครื่องมือในการช่วยนำทางในการเทรดนะคะจะเป็น indicator ที่อยู่ในนี้อยู่แล้วอ่า เนี่ยสมมุติว่ามาใส่ Bollinger Band แบบนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมใน Data Window เนี่ยสมมุติว่าเอาไปชี้ตรงไหนปุ๊บเนี่ยค่าของ indicator เนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะว่า Bollinger Band จุดที่เราไป แท่งเนี้ยนะคะจิ้มไปแท่งเนี้ยนะคะคืออยู่ที่ราคาเท่าไหร่บ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาก็จะมีบอก band ไหน band ไหนเนาะ หรือจะไปที่ อาร์ เอส ไอ Relative Strength Index อ่ะสมมติเราวางเข้าไปปุ๊บกดโอเคนะคะลากเข้าไปปุ๊บเราเมาส์ไปชี้แบบนี้ก็จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็บอกว่าอ่ะเป็น หกสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะอะไรแบบนี้นะคะ โอเคไหมอันนี้ก็ Data Window ก็มีประโยชน์นะอันนี้ย้อนกลับมา Data Window ให้ดูให้ให้เห็นภาพนะ ทีนี้นะคะพวก Indicator ต่างๆนะคะหรือว่าแม้แต่ อี เอ เนี่ยเราที่เราติดตั้งเอาไว้ใน MT4 เนี่ยนะคะเราสามารถเรียกใช้ได้ในหน้าต่าง Navigator ตรงนี้ได้เลยนะคะอย่างใครมี อี เอ Expert Advisor อะไรต่างๆตรงนี้นะคะก็สามารถติดตั้งลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ลากเข้าไปใส่ก็ใช้ Run Indicator หรือ Run อี เอ ได้เลยนะคะ ต่อไปเมนูถัดมานะคะเป็นเมนูตรงนี้ค่ะเมนูที่หกแล้วนะเมนู Terminal ตรงนี้นะคะ อ่า Terminal ตรงนี้คือแถบที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะทุกคนแถบที่อยู่ข้างล่างนี้ที่โล่งๆอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองออกออเดอร์กันก่อนก่อนที่เราจะพูดถึงแถบ Terminal เดี๋ยวมาจะให้ทุกคนลองออกออเดอร์ก่อนมาขอลบ Indicator อ่ะวิธีลบ Indicator นะทุกคนคลิกขวาที่ Indicator ก็ได้หรือถ้ามันยากเกินไปเนี่ยกด Ctrl I ก็ได้นะคะกด Ctrl I เสร็จปุ๊บก็จิ้มไปที่ delete นะคะจิ้มไปที่ delete ปุ๊บแล้วก็กด close เห็นไหม Ctrl I แล้วก็กดปุ่ม delete นะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวมันจะให้ทุกคนออกออเดอร์กันก่อนก่อนที่จะไปที่เมนู Terminal นะเนื่องจากว่าทุกคนจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ